ไม่มีไม่มี ตีมีและตีแรงช่วง battle phase ครับ skill สกาลครับบวกพลังการ์ด drop zone ใบละสองพัน
อู้แรงมากหกหมื่นสองพันหนึ่งหนึ่งเนาะ เจ็ดหมื่นสี่แปดหมื่นแปดหมื่นห้าเก้าหมื่น โอ้แรงเก้าหมื่นแปด เก้าหมื่น แสนหนึ่ง
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ช่อง Fighter MAX กับผม Not Fighter MAX ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดู deck profile กับ deck เจ้าหญิงผีเลือดแห่งหมอกยามเที่ยงคืน Night Rose ซึ่ง deck ตัวนี้นะครับ เป็น deck หลักของ clan แกรนบูณปัจจุบัน ซึ่งในวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง มาดูกัน เรามาเริ่มกับเกรดสามใบหลักของเราเลยดีกว่า เจ้าหญิงผีเลือดแห่งหมอกยามเที่ยงคืน Night Rose skill ครับ auto ช่อง vanguard เมื่อ rear guard คุณโจมตีหรือ boost unit นั้นได้บวก ห้าพัน นะครับ พวก rear guard จะบวก ห้าพัน นั่นเอง และเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นั้นโจมตีหรือ boost ครับ retire และ skill ต่อไปครับ auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีครับ counter blast หนึ่งเลือกแถวแนวตั้งแนวตั้งหนึ่งครับ call การ์ดไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่า unit นี้บวกหมื่นนะครับ ใช่ครับ skill ง่ายครับ ก็คือเมื่อ rear guard boost หรือโจมตีครับ มันจะได้บวก ห้าพัน นั่นเอง และอีก skill นึงก็คือ counter blast หนึ่ง call การ์ดลงมาแถวแนวตั้งแนวตั้งหนึ่งครับ call ได้ไม่เกินสองใบนะครับ และถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่าบวกหมื่นตัวไลโรสนะครับเป็น vanguard หลักของเราเราใส่เลยสี่ใบครับ ไปต่อไปครับ มังกรไร้ชีพสเกลดราก้อนนะครับ call จากบนมือครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal call ได้ครับ skill ต่อไปครับ call ช่อง vanguard rear guard ใน turn คุณ อยู่ในนี้จะบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน drop zone นะครับ skill สองมันเนี่ย มันก็คือแบบบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ด drop zone ทุกๆใบนะครับ และ skill สามของมันก็คือ auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีครับ retire แบบนี้นะครับ ใส่ไว้ สาม ใบครับ เป็นตัวตีหลักของเรานะฮะ เล่นในทั้ง vanguard และช่อง rear guard นั่นเอง ดีมากครับตัวนี้เป็นตัวเก่าที่เก่ามากเลยนะ ก็จะใส่ไปสามใบ ทำให้เกรดสามเราใส่น้อยมากเลยครับ ใส่แค่ เจ็ดใบเท่านั้น ถือว่าเป็น clan ที่ใส่เกรดสามน้อยมาก clan หนึ่งเลยนะครับ ต่อไปครับเราไปดูเกรดสองกันดีกว่าการ์ดเกรดสองใบแรกครับ นักดาบโจรสลัดโคลัมบัสครับ skill ครับ auto ช่อง vanguard rear guard เมื่อลงสนามครับ เมื่อ unit นี้ลงสนามครับ counter blast หนึ่ง ค้นหาการ์ดหนึ่งใบจาก deck ส่งลง drop zone และจากนั้นสับกอง และคุณ call การ์ดจาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard ครับ และความสามารถนี้ครับสามารถใช้ในชื่อเดียวกันได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ skill บอกว่าง่ายๆครับ blast หนึ่งส่งการ์ดหนึ่งใบจาก deck ลง drop zone และจากนั้นสับกองและ call การ์ดหนึ่งใบจาก drop zone และความสามารถของมันเนี่ยจะสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็คือถ้า call ตัวอื่นลงมาก็ไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับ ครับใส่ไว้สี่ใบกับโคลัมบัสนะครับ เป็นตัวที่ว่าเล่นเก่งมากนะครับ ตัวต่อไปครับ กีเชดครับ skill ครับ คอนช่อง vanguard rear guard ใน turn คุณ ถ้า drop zone คุณมี สิบ ใบหรือมากฝ่า อยู่ในนี้บวก ห้าพัน นะครับ และอีก skill หนึ่งครับ auto ช่อง rear guard เมื่อนี้ลงสนามครับ ทิ้งมือหนึ่งส่งการ์ดใบบนสุดของกองลง drop zone ครับ จากนั้นนำการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบที่ไม่ใช่กีเฉดขึ้นมือครับ skill มันง่ายมากครับ และเป็นตัวที่แบบเอาไว้แบบเก็บการ์ดจาก drop zone เก็บของเล่นจาก drop zone นะครับ และหาของจาก drop zone ได้นะฮะ เป็น skill ที่เก่งมากๆ และเป็นตัวที่ใช้ในการฟาร์มของได้ดีที่สุดนะครับ ใส่ไว้ สี่ ใบ การ์ดใบต่อไปครับ Stormlight Ghost Ship ครับ skill ครับ คอนจากบนมือ การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal call ได้ และไม่สามารถ call ลงช่อง guardian ได้ด้วย และ skill ครับ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีครับ unit นี้บวกหมื่นห้าครับ และจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ retire unit นี้นะครับ เป็นตัวไว้จั่วเพิ่มมือแล้วก็ตัวตีแรงตัวหนึ่งนะครับ ตัวตีถึง ถ้าแบบตีปกติอ่ะ มันตีสองหมื่นสี่อ่ะมีไนโรสอ่ะบวกอีกห้าพันเป็นสองเก้าอ่ะเป็นตัวที่ตีดีพอสมควรนะครับ ใส่ไว้สองใบครับ ต่อไปครับไปเกรดสองใบสุดท้ายแล้วครับ การ์ดเกรดสองใบสุดท้ายนี่ก็คือ กัปตันไนมิดครับ skill ครับ auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่ง call การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำฝ่าจาก drop zone ลงช่อง rear guard ได้ไม่เกินหนึ่งใบนะครับและหลังจากนั้นถ้ามี drop zone สิบใบหรือมากฝ่า คุณสามารถ call การ์ดเกรดอะไรก็ได้แทนการ call เกรดหนึ่งนั่นเอง ก็คือมัน skill ง่ายครับ เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง call เกรดหนึ่งจาก drop แต่ถ้ามี drop สิบใบมากฝ่า call เกรดอะไรก็ได้ ง่ายๆครับ ก็จะเป็นใส่ไว้สองใบนะครับ เป็นตัวแบบ เอาไว้ลำกับไนโรนะครับ มันจะเป็นตัวช่วยแบบ call การ์ดเกรดสามและ call พวกตัวต่างๆมาตีอ่ะให้ได้ห้า wave แบบเป็นตัวที่ดีมาก ก็จะใส่เป็นเกรดสองทั้งหมด อ่าฮะสี่แปดสิบสองใบครับ ใส่เกรดสองทั้งหมดสิบสองใบ ต่อไปครับ ก็จะเป็นตัวของเกรดหนึ่งนั่นเอง เราอยู่กับเกรดหนึ่งใบแรกครับ หมอผีอาคม แห่งผงกระดูก เนโคโบน skill ครับ act จาก drop zone ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบนำการ์ดใบนี้กลับใต้กอง call การ์ดเกรดหนึ่งจาก drop zone ได้ไม่เกินหนึ่งใบ ลงช่อง rear guard และถ้าคุณมี drop สิบใบหรือมากฝ่า คุณสามารถ call การ์ดเกรดอะไรก็ได้แทนการ์ดเกรดหนึ่งครับ เป็น skill ที่เก่งมากๆเลย และเป็นตัวที่ช่วยวนกองได้นะครับ ก็ลูกรักอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปเงียบไปลูก ใส่สี่ใบ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปกับ Dancing Cutlass ครับ skill ครับ Act Drop Zone Bind การ์ด Dancing Cutlass ใบอื่นจาก Drop Zone หนึ่งใบ และคุณส่ง top deck คุณลง drop หนึ่งใบ และ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard และได้ counter charge หนึ่งเป็นตัวหงาย dam นั่นเอง skill มันคือแบบง่ายมากก็คือ skill มาอะไรกัน drop อะ bind ตัวเองในหลุมหนึ่งใบ และจากนั้นโม่หนึ่งโม่ top deck หนึ่งใบ และ call ลงช่อง rear guard ได้ counter charge หนึ่งเป็นตัวหงาย dam ง่ายๆครับ และเอาเป็นตัวช่วยแบบสร้าง wave ได้ด้วย ครับ ใส่ไว้สี่ใบ ใบถัดมาครับ ต้นหนเรือโครงกระดูกครับ skill ครับ act ช่อง rear guard rest rear guard ของคุณสองใบครับส่งการ์ด top deck ห้าใบเลย drop zone เป็นตัวที่แบบ skill ง่ายๆครับแต่เก่งมากนะครับ มันสามารถถมหลุมให้เราถึงห้าใบเลยทีเดียวซึ่งเก่งมากใส่ไว้สองใบครับใส่ไว้แค่นี้พอเพราะมีตัว search นะครับ แล้วใบต่อไปครับใบต่อไปกับ พี่น้องผีน้อยทอมมี่ครับ skill ครับคอน ช่อง rear guard vanguard นะครับใน turn คุณถ้า drop zone คุณมีห้าใบหรือมากกว่าครับอยู่ในที่บวก ห้าพัน นะครับและ auto ช่อง vanguard rear guard เปิดห้าหาสามนั่นเองเป็นตัวเปิดห้าหาสามครับใส่แค่สองใบพอเพราะ deck นี้มันสามารถหาเกรดสามได้ง่ายๆครับมันเลยไม่ต้องใช้อะไรมากเราใส่เผื่อว่าเป็น ride แรกแค่นั้นเองนะครับใส่ไว้สองใบและตัวต่อไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แบชชี่แห่งละลอกคลื่นนั่นเอง skill ครับ <clears throat> auto ช่อง rear guard ถ้าอันนี้ call จากช่อง drop zone ครับเมื่ออันนี้ถูก call จากช่อง drop zone นะครับ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่ง unit บวกสี่พันครับเป็นตัวที่แบบเผื่อว่าเอาไว้แบบ soul พวกในโคโบนแบบคันลัดออกถ้าเราเผลอ ride แรกเป็น สองตัวเนี้ย มันเอาไว้แบบถอดพวกมันออกเพื่อมากดเทคนั่นเอง ใส่ไว้สองใบนะครับ เกรดหนึ่งก็จะใส่อยู่เยอะมากแล้ว deck นี้ใส่เกรดหนึ่งเยอะพอสมควรเลยก็มีทั้งหมดอ่าสิบสี่ใบเลยนะครับคือว่าเยอะมากๆครับสำหรับส่วนเกรดหนึ่งเยอะกว่าเกรดสามอีก เยอะจริงๆนะครับ ต่อไปไปดู trigger กันครับ สู่ใบแรกครับ กัปตันไนคิดครับ skill ครับเป็นตัวเริ่ม auto เมื่อโดน ride ทับครับจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าครับหยิบฟิกชิว ก็ ตัวเริ่มพื้นฐานครับ แล้วก็แต่ถ้าเห็นในภาพอ่ะมันไม่มี skill เนาะเพราะเป็นใบเก่า หาซื้อใบใหม่แต่ไม่มีตังค์ donate ไม่ได้นะครับ ตัวต่อไปก็ คีครับ คีแปด ฮิวสี่ คีพิทักษ์สอง ดอ พี จี สอง skill ดอ พี จี ครับ ช่อง guardian ครับ อ่าฮะช่อง guardian ทิ้งมือหนึ่งเรียก unit หนึ่งใบไม่ถูกคิด skill พี จี ทำไมถึงใส่ดอ พี จี บางคนคิดว่าแบบใส่คีย์ล้วนก็ได้นะพี่แต่ว่าผมใส่มาเพราะว่า ไม่ใช่อะไรครับการแบบอีกฝ่ายแห่ท้ายเกมอ่ะแล้วเรามี protect ใบเดียวเราจะกาดไม่ไหวเราใส่ดอติดไว้เผื่อแบบก็เผื่อนั่นแหละครับเผื่อเรากาดได้ไหวจริงครับ protect ใบเดียวเราไม่ไหวอ่ะเราก็ยังมีนี่ใช้อยู่ ก็จะใส่เป็นคีสิบดอสองฮิวสี่นั่นเอง อ่าตัวเริ่ม อ่าไม่ต้องซาแล้วลูกลูกโดดเดี่ยว โอเคต่อไปเราไปดู test deck list กัน เริ่ม test deck list กันแล้วต้องตั้งแต่เกรดสองกันเลยดีกว่านะครับโอเคเชิญครับจั่วครับ ride ครับ นักดาบโจรสลัดโคลัมบัสครับ skill ครับ blast หนึ่ง ส่งไปหนึ่ง drop zone ครับ แนะนำ อ่ะตัวนี้ลง drop ครับ โต้เรือ skeleton ครับลง drop โต้เรือกระดูกโครงกระดูก skeleton เฉยมันติดกับใบเก่าเนาะ <laughs> เลขผิด อ่าแล้วก็ call หนึ่งใบจาก drop ลง rear guard ก็ call มาเลย แล้วเราก็ call มือไปสักใบหนึ่งอ่ะผม call เป็นไกชีเนาะ skill ไม่ติดนะครับมันบอกว่าลงสนามจาก drop skill ครับ rest สองครับโมห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าโมห้าใบโอ้แย่โหแล้วตก trig ไปสองลูก แล้วก็ battle phase เลยแล้วก็ตีบึ้ง drive check แปะคีครับออแวน แล้วเราก็ take สัก take เราเรียก take สอง damage นะเอื้อหนึ่งเอื้อสองอุ้ยของเล่นทั้งนั้นเลยแล้วก็ stand and draw ครับ ride เป็นไนโรสปึ๊บ แล้วก็ protect one นะฮะ deck นี้แนะนำครับ protect one ดีสุดครับเพราะว่า protect two อ่ะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเราบวกห้าพันอยู่แล้วเราก็แบบไม่เป็นไรดีฝ่าเอา protect one ขึ้นมือดีฝ่าปึ๊บเอาเป็นเอาไว้การ์ดดีฝ่าแต่เราก็ใช้ skill ครับ rest มวยห้าใบ skill มันกดได้เรื่อยๆครับมันไม่มีติดว่าแบบหนึ่งครั้งต่อ turn เลยอย่างเงี้ย โว้โมสกลกรด้วยแล้วก็โม่เรื่อยๆได้ จากนั้นก็ดู drop ก่อน อืมอย่างนั้นมีเนโคโบนเนาะ แล้วก็ อ่ะมีในนี้ในนี้มือมือขอกรีดเฉดก่อนปุ๊บกรีดครับทิ้งมือหนึ่งทิ้งเนโคโบนโม่หลุมสองครับ เอือหวยโมใน trigger เก็บการ์ด drop zone หนึ่งใบขึ้นมือผมเก็บเป็นอยู่ขึ้นมือแล้วกันเอาไว้การ์ด แล้วก็ อืมอ่ะ ได้ดาบสลัดคนละบาทครับ counter blast หนึ่งส่งไปหนึ่งหลุมหลุม อืม ตานี้ขอลงอันนี้ลงหลุมแล้วกัน ปึ๊บหลับกองลงหลุมไปแล้วก็ชุบการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบ ในงวดนี้ผมขอเป็นอ่ะนี่ลงมาดีกว่า ปุ๊บทับไปเลย ไม่ต้องอะไรมากแล้วก็ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ Battle Phase ครับ ใครตีก่อน ปึ๊บเมื่อตีครับตัวมันบวก หนึ่งหมื่นห้าพันครับ ในในรถแจกให้มันอีกห้าพันทั้งสนามอีกห้าพันนะฮะ ไปสองหมื่นเก้าพัน จบ turn ครับ skill มาครับจั่วหนึ่งก่อน retire ปึ๊บ แล้วก็คนละบัสครับ โจมตีในรถแจกห้าพันเป็นสิบสี่ ปุ่ม retire แล้วก็ van ตีครับไป counter blast หนึ่งเลือกคอลัมน์นี้ครับ call ได้ไม่เกินสอง ปึ๊บแล้วก็ call call อะไรชอบก็ได้นะครับเพราะว่า deck เนี้ย มันเล่นง่ายๆถ้าแบบเรามีในมิดอะเรา call ได้นะ call มีสองในเมดอะ call ในมิดลงมา blast สอง call อีกเลนหนึ่งก็สามารถ call ได้ตีถึงห้า wave นะ call ไปปุ๊บ call กี่เฉดครับแล้วก็ skill กี่เฉดทำจะทำก่อนฮะลงสนามทิ้งมือหนึ่งโม่สอง เก็บมาจากหลุม มันเลยติดก่อน แล้วก็ van ตีครับอีกฝ่ายยังไม่ใช่เกรดสามครับไม่บวกอะไร เช็คครับฮิวครับอยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ไป ไม่ฝากผมว่าผมฮิว นี่ลงดอก ไปที่สองครับ ดอครับออกข้างจั่ว ก็ทั้งหมดออกข้างเนาะเป็นสองหมื่น เป็นหมื่น แล้วก็ตีไป บวกหมื่นห้า skill ตัวเอง แล้วบวกห้าพันจะได้ลดเป็นสองหมื่นเป็นสี่หมื่นก็ตีไปปึ้งจนหนึ่ง retire แค่นี้ครับ deck มันก็จะถ้าแบบ ฟูๆนะผมแนะนำเรือสอง dam แล้วก็มีอันนี้ใน drop สองใบกับ อ่าอ่ะไนมิดไนมิดอยู่ในหลุมคุณสามารถใช้เรือตีได้ห้า wave แล้วคุณจะ ใช้เรือตีได้สี่ wave และจั่วการ์ดสี่ใบก็คือเอาไว้เติมมือช่วงต้นเกมแบบถ้าอีกฝ่ายเป็น deck ที่แบบ ตีแรงๆอ่ะเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราลองมาดู combo ท่าปิดกันดีกว่าเป็น combo แบบง่ายๆที่ว่าเก่งมากๆเลย โอเคไปดูกัน โบท่าปิดท่าใหญ่ของแกนบูกันดีกว่าโอเค ประมาณนี้ครับมือไม่มีให้ ride เราก็แค่เราไม่ต้อง ride ก็ได้ deck นี้ไม่ต้อง ride เยอะนะครับพูดตรงๆก็แค่ ride ขอให้เป็น van เป็น ride รถก็พอเราจะ skill เดโคจากหลุมครับทิ้งมือหนึ่งครับ นำตัวเองกลับใต้กอง เดโคครับนำตัวเองกลับใต้กอง จากนั้นขอการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone ครับผมแนะนำนะ ไปนี้แหละครับ สเกลดราก้อนครับ แล้วเราก็ใช้เนโคบนอีกรอบครับทิ้งมือหนึ่ง หรือคุณจะกดกี่เฉดในมือก่อนก็ได้ไม่มีกี่เฉดอยู่คุณสามารถกดกี่เฉดก่อนก็ได้เพื่อถมหลุมแต่ไม่ดีกว่าเพราะตอนนี้ deck เหลือน้อยเพราะ deck เนี้ยมันโม่เยอะนะฮะทำให้ deck มันหมดไวมากแล้วว่าไม่ค่อยคุ้ม ท่านี้คือท่าปิดนะท่าใหญ่ท่าปิดเลย นะเราก็ชุบสเกล ปึ้งแล้วทีนี้แบบ เราว่าแรงไม่พออ่ะ กด skill ในซิคาร่าจากหลุมครับ ตอนนี้มีคัตลาทั้งหมด กี่ใบเอ่ย ปึ๊บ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 อ่ะครบสี่ไหม น่ามี dam ดูใบเนาะไม่มีปัญหา เรากดสักใบหนึ่งก่อน ปึ๊บ อ่ะฮะโม่หนึ่ง counter charge มวยเดโคนะทิ้งมือหนึ่ง เดโคครับ ตามเตยกับใต้กรอบฟึบ ชุบไปจากหลุม แล้วก็ชุบแบบเปิดห้าสามมามันจะได้บวกห้าพัน แล้วก็แบบหรือมือหนึ่งอะทิ้งมือหนึ่ง มีในคอมโบเหลือไหมทิ้ง protect ก็ได้นะครับ protect ถือเป็นการ์ดในมือแล้วก็ทิ้งไป พอไม่มีแล้วไม่ต้องทิ้งกันนะปึ๊บมา แล้วก็เข้าช่วง อืม ไม่มีจริงวะโอเคไม่มี แล้วก็อาจจะขอไว้นี่มันจะตีเลียตีแรงๆช่วง battle phase ครับ skill สกาดากอนครับบวกตามการ์ดระดับโซนใบละสองพันจะนับไปเลยครับ หมื่นครับ ห้าใบครับสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นครับหกหมื่นสองพัน หูแรงมากหกหมื่นสองพัน ก็จะบวกพลังให้ตัวเองไป อ่าผมไม่ได้เอาหกหมื่นมาสิเอาไปหกพันก่อนแล้วกัน นะ หกพัน แป๊บหนึ่ง อ่ะหกพันอีกสองพัน หกพันสองพัน ก็จะบวกหกหมื่นสองพันในรถแชร์ห้าพัน ปึ๊บ ดีเลยตีแรงมาก ก็จะเป็นหกหมื่น เจ็ดหมื่นสี่ อันนั้นหลังนี้จะเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนาะ เจ็ดหมื่นสี่แปดหมื่นแปดหมื่นห้าเก้าหมื่น โคตรแรงเก้าหมื่น ทีเดียว กาดก็กาดครับแล้วก็ ตีเสร็จ retire ลง drop ค่านี้ ก็มี drop ลงไปเพิ่มก็จะบวกไปอีกหกพัน ปุ๊บ อ่ะเพิ่มหกพันละ ก็จะเป็น หกหมื่น หกหมื่นเจ็ดหมื่นหนึ่ง อืมเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บวกของในรถไปด้วยนะเจ็ดหมื่นทอมมี่จะยืน สองเจ็ด เจ็ดหมื่นหนึ่ง เจ็ดหมื่นแปดเจ็ดหมื่นแปด อุ้ยเจ็ดหมื่นแปด เก้าหมื่น แสนหนึ่ง ตีออกแสนครับ ก็ตีไปเลยแสนหนึ่ง โป้ง retire แล้วก็ van ตีครับ บ้านหนึ่ง คอหนึ่งเลนแล้วก็สกาดากอน แล้วก็ในนี้ยังไม่ call โคลัมบาสเราก็สามารถ call โคลัมบาสได้ปุ๊บลงมา หรือว่าถ้าแบบเรากดโคลัมบาสไปต้นเกมแล้วก็แบบเราพอดีเมโคโบไม่พอแล้ว call นี่มาในมิด คอจะบาสหนึ่ง call การ์ดจาก drop zone หนึ่งก็ call ลงมาเป็น สเกล จุดราก้อน ลงมาอีกเลน แล้วก็ van บวกหมื่น เนาะ van หมื่นตีไป สองได้ครับเช็ค ปึ๊บขี้ ต่อไปคิดว่าปลาพีจีแวนเอา อืมออกข้างไป ปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็ตีไปปึ้ง ปึ้งเรียบร้อยเด็กง่ายๆครับ แค่นี้ครับถ้าใหญ่ถ้าปิดแล้วก็ retire ปึ๊บ ง่ายๆครับก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิว deck profile เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามเที่ยงคืนไนโรสนะครับ ก็ มันตื้นตัน <laughs> เออก็ยังตื้นตันอยู่ดีนะเพราะว่าผมก็ถ่ายหลายรอบเหมือนกันก็นี่ก็ take ที่สามแล้วมั้งผมก็พูดผิดพูดอะไรไว้ในนั่นก็ก็ถ่ายใหม่ ก็เป็น deck ที่แบบรู้สึกดีมากก็คือแบบ พูดตรงว่า deck เนี้ยผมเสียตังค์ไปกับมันเยอะมากๆมันเป็นลูกรักเลยแกนบูเป็นลูกรักผมเลยก็ พูดไม่ออกโอเคก็ deck เนี้ย ก็ ง่ายๆครับบางคนอาจจะไม่ชอบ deck list ผมก็จัดได้ตามใจชอบครับมันเป็นแค่ แนวทางการจัดนะฮะก็คือจัดได้ตามใจชอบคุณอาจจะปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นตามใจคุณเลย ก็โอเค ก็วันนี้ขอโทษเรื่องหนึ่งเลย เรื่องใหญ่ๆเลยก็คือเสียงรบกวนครับ วันนี้ก็คือผมย้ายที่ถ่ายทำมาอยู่หลังบ้านก็เพราะว่าหน้าบ้านมันร้อนถ่ายไม่ไหวจริงๆมันร้อนมากเลยว่าย้ายมาหลังบ้านเลยว่าก็อาจจะมีเสียงเด็กแว้นรถนู่นนี่นั่นเข้ามาก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Fighter Max เราด้วยนะครับ วันนี้ผม Fighter Not ขอลาตัวไปก่อนขอบคุณครับ